สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะครูจากโรงเรียนต่างๆในโครงการตามพระราชดำริ เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลความก้าวหน้า โครงการความร่วมมือการพัฒนาเด็กและเยาวชนในสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม
วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้า นาที ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ซึ่งเท่ากับเวลาที่ประเทศไทย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทำเนียบประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม นางหวอทีอัน รองประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม และเจ้าหน้าที่ระดับสูงสำนักประธานาธิบดี เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้รองประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ตั้งพระกรยาหารกลางวันถวาย ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่ นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมมีเลีย ฮานอย พระราชทานพระราชวโรกาส ให้คณะครูจากโรงเรียนในโครงการความร่วมมือ การพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จำนวน สี่ โรง เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานความก้าวหน้าและการดำเนินงาน ประกอบด้วย โรงเรียนประถมศึกษาหมดทั้งนำจังหวัดหาซาง โรงเรียนประถมศึกษาและมัธยมศึกษาหงถัง จังหวัดกวางนิน โรงเรียนประถมศึกษานินหมี จังหวัดนินบิน และโรงเรียนประถมศึกษาและมัธยมศึกษากาวเซิน ซึ่งมีโรงเรียนประถมศึกษาอีก หก สาขา กระจายตามหมู่บ้านในตำบลกาวเซิน ได้แก่ โรงเรียนประถมศึกษาเซินฝู โรงเรียนประถมศึกษาต่ำ โรงเรียนประถมศึกษารัง โรงเรียนประถมศึกษาแลง โรงเรียนประถมศึกษาบาย และโรงเรียนประถมศึกษาซึง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงงานพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารในประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่อง เป็นระยะเวลากว่า สามสิบ ปี เพื่อให้เด็กและเยาวชนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร ตลอดจนเด็กชาวไทยภูเขา และเด็กชนกลุ่มน้อยอื่นๆ ได้มีโอกาสเข้าถึงความมั่นคงทางอาหารและโภชนาการ มีสุขภาพแข็งแรง ได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ สามารถพัฒนาตนเองให้เป็นคนดี พึ่งตนเองและช่วยพัฒนาชุมชน ทำให้ทุกคนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น การทรงงานนั้นเป็นที่ตระหนักทั้งในประเทศไทยและจากองค์กรต่างๆทั่วโลก ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด องค์การยูเนสโก ถวายตำแหน่งทูตสันถวไมตรี แห่งองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ด้านการเสริมสร้างศักยภาพของเด็กชนกลุ่มน้อย ด้วยการศึกษาและการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรม ในโอกาสนี้ องค์การยูเนสโกจึงได้ขอพระราชทานให้ทรงนำองค์ความรู้ในการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารไปขยายในประเทศในแถบลุ่มน้ำโขงด้วย ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำเนินโครงการความร่วมมือการพัฒนาเด็กและเยาวชนในสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามขึ้น มุ่งเน้นสร้างความร่วมมือในการขับเคลื่อนการพัฒนาโภชนาการและสุขภาพอนามัยของเด็กและเยาวชน ซึ่งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน และรากฐานสำคัญของการพัฒนาศักยภาพด้านอื่นๆของเด็กและเยาวชน ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของเด็กเยาวชนและประชาชนในเวียดนาม โครงการความร่วมมือดังกล่าวเพื่อพัฒนาภาวะโภชนาการและสุขภาพอนามัยของเด็กและเยาวชน นำรูปแบบการพัฒนาของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ไปประยุกต์ให้เหมาะสมตามบริบท สำหรับการดำเนินงานเพื่อเสริมสร้างโภชนาการและสุขภาพอนามัยของโรงเรียนในสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามประกอบด้วยองค์ประกอบของการพัฒนา แปด ด้าน ที่เหมาะกับบริบทของโรงเรียนและชุมชนได้แก่การเกษตรในโรงเรียน การจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร การจัดบริการอาหาร การติดตามภาวะโภชนาการ การพัฒนาอนามัยส่วนบุคคล การพัฒนาอนามัยสิ่งแวดล้อมของโรงเรียน การจัดบริการสุขภาพ และการจัดการเรียนรู้ด้านการเกษตร โภชนาการและสุขภาพอนามัย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึงปัจจุบัน มีโรงเรียนในเวียดนามเข้าร่วมโครงการ หก โรง ในจำนวนนี้มีโรงเรียนที่เพิ่งเข้าร่วม สอง โรง คือโรงเรียนประถมศึกษานามเกือง จังหวัดลาวกาย และโรงเรียนประถมศึกษาเวียนเติร์ท่าน จังหวัดกวางจิ ซึ่งในครั้งนี้จะเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการดำเนินงานของโรงเรียนทั้งสองโรง โอกาสนี้คณะครูจากโรงเรียนทั้งสี่โรงได้กราบบังคมทูลถึงผลสำเร็จของการดำเนินโครงการตามพระราชดำริว่ารู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้พระราชทานความช่วยเหลือในด้านต่างๆอาทิอุปกรณ์การเรียนการสอนยาและเวชภัณฑ์หนังสือเรียนและเมล็ดพันธุ์ผักทำให้เด็กนักเรียนมีสุขภาพอนามัยแข็งแรงแจ่มใสมีอาหารกลางวันรับประทานถูกต้องตามหลักโภชนาการ โรงเรียนได้นำเงินพระราชทานไปทำประโยชน์อย่างคุ้มค่าเช่นสร้างหลังคาพื้นครัวและห้องอาหารทำให้มีห้องอาหารสะอาดถูกหลักสุขาภิบาล นอกจากนี้บางโรงเรียนได้รับพระราชทานงบประมาณในการสร้างอาคารพักนอนสำหรับนักเรียนพ่อแม่ไม่ต้องมารับส่งเด็กนักเรียนทำให้เด็กมีเวลาพักกลางวันมากขึ้นที่สำคัญโรงเรียนได้รับการสนับสนุนและช่วยเหลือเป็นอย่างดีจากทุกหน่วยงานแต่บางโรงเรียนมีปัญหาอุปสรรคในการปลูกพืชผลทางการเกษตรเนื่องจากสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยมีฝนตกชุกมากไปทำให้พืชผักเสียหาย เวลา สิบหกนาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปจังหวัดลาวกายเป็นหนึ่งในหกจังหวัดในภาคตะวันตกเฉียงเหนือของเวียดนามตั้งอยู่ห่างจากกรุงฮานอย สองร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตร การเดินทางจากกรุงฮานอยมาจังหวัดลาวกายมีทางหลวงใช้เวลาเดินทางประมาณ สามชั่วโมงครึ่งถึง สี่ ชั่วโมงจังหวัดลาวกายมีระบบคมนาคมขนส่งทางบกที่ดีและเป็นเส้นทางขนส่งสินค้าระหว่างประเทศในภูมิภาคลุ่มน้ำโขงไปยังจีน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงตั้งพระราชหฤทัยมุ่งมั่นและมีพระราชอุตสาหะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามความก้าวหน้าของโรงเรียนต่างๆที่เข้าโครงการความร่วมมือการพัฒนาเด็กและเยาวชนในเวียดนามแม้จะอยู่ในพื้นที่ห่างไกลความเจริญการเดินทางเป็นไปด้วยความยากลำบากโดยทรงตระหนักว่าบทบาทในการพัฒนาเด็กและเยาวชนในประเทศเพื่อนบ้านเป็นการสร้างประโยชน์สุข เพราะการศึกษาไม่ใช่การดำเนินงานที่มีผลประโยชน์แต่เป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศให้แน่นแฟ้นเพิ่มขึ้น โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากกรุงฮานอยสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเปิดชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ที่โรงเรียนสอยดาววิทยาจังหวัดจันทบุรี วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังโรงเรียนสอยดาววิทยาอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีทรงเปิดชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One โดยมีเด็กและเยาวชนเป็นพลังในการขับเคลื่อนทำให้ชมรมมีความเข้มแข็งสมาชิกมีภูมิคุ้มกันทางจิตใจอยู่ในสังคมได้อย่างเข้มแข็ง โอกาสนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมของศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ที่ดำเนินงานภายใต้แนวคิด ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา อี คิว โดยให้คำปรึกษาจัดกิจกรรมพัฒนา อี คิว และส่งเสริมทักษะอาชีพ เช่นการทำผลิตภัณฑ์จากพืชท้องถิ่นอาทิ ลำไย ศิลปะประดิษฐ์วิจิตร และภาพยนตร์สั้น เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด จังหวัดจันทบุรีเป็นจังหวัดต้นแบบระดับเพชรปีที่สาม จากการดำเนินงานมา ยี่สิบสอง ปี ส่งผลให้เด็กและเยาวชนเกิดค่านิยมที่ถูกต้อง เป็นเยาวชนรุ่นใหม่ที่มีความเชื่อมั่นสร้างสรรค์ และพัฒนาเครือข่ายชมรมให้มีกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินเข้าโครงการ To be Number One และพระราชทานเงินดังกล่าวให้แก่เลขาธิการมูลนิธิ To be Number One พร้อมทั้งพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิกโครงการใครติดยายกมือขึ้น จากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน จังหวัดจันทบุรี และสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดจันทบุรี และสมาชิก To be Number One จากโรงเรียนต่างๆ โอกาสนี้ทรงเป็นประธานในการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One ปัจจุบันจังหวัดจันทบุรีมีชมรม To be Number One ในสถานศึกษาชุมชน สถานประกอบการ สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน เรือนจำ และสำนักงานคุมประพฤติ รวม หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม ชมรม มีศูนย์เพื่อนใจ To be Number One หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด แห่ง
องคมนตรีมอบรางวัล Smart Lab and X-ray Award ห้องปฏิบัติการทางการแพทย์และห้องปฏิบัติการรังสีวินิจฉัยดีเด่นระดับเขตสุขภาพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเป็นประธานในพิธีมอบโล่รางวัล Smart Lab and X-ray Award ห้องปฏิบัติการทางการแพทย์และห้องปฏิบัติการรังสีวินิจฉัย สิบสอง เขตสุขภาพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จัดขึ้นเป็นประจำทุกสองปีเพื่อส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาระบบงานให้กับเครือข่ายห้องปฏิบัติการทางการแพทย์และห้องปฏิบัติการรังสีวินิจฉัย โดยคัดเลือกห้องปฏิบัติการทางการแพทย์และห้องปฏิบัติการรังสีวินิจฉัยของโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปและโรงพยาบาลชุมชนที่มีการพัฒนาระบบคุณภาพมาตรฐานให้มีศักยภาพตามประกาศกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ซึ่งปีนี้มีห้องปฏิบัติการโรงพยาบาลได้รับรางวัลทั้งสิ้น สี่สิบแปด แห่งจาก สิบสอง เขตสุขภาพทั่วประเทศ พร้อมกันนี้ยังได้มอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้นำเสนอผลงานวิชาการเครือข่ายห้องปฏิบัติการทางการแพทย์และห้องปฏิบัติการรังสีวินิจฉัยโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชโรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรติและโรงพยาบาลชัยพัฒน์จำนวน สิบเจ็ด เรื่อง
องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ติดตามการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้รับการจัดสรรงบประมาณเพื่อการพัฒนาในพื้นที่เป้าหมายจังหวัดลำปางและลำพูนจำนวน สิบ โครงการหลัก หนึ่งร้อยห้าสิบหก โครงการย่อยในพื้นที่ สองร้อยยี่สิบเก้า หมู่บ้านและ สี่สิบเจ็ด โรงเรียนขนาดเล็กเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ ในช่วงบ่ายองคมนตรีได้รับฟังการบรรยายสรุปการยกระดับกระบวนการผลิตครูตามรูปแบบการผลิตบัณฑิตและพัฒนาครูฐานสมรรถนะของกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏที่ได้รับการยอมรับจากครุสภาและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และการบรรยายสรุปกระบวนการยกระดับสมรรถนะภาษาอังกฤษนอกจากนี้ยังได้เยี่ยมชมการยกระดับคุณภาพการศึกษาของคณะครุศาสตร์เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของสังคมปัจจุบันรวมทั้งการส่งเสริมกิจกรรมนักศึกษาเพื่อป้องกันมะเร็งเต้านมซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางร่วมกับมูลนิธิธัญรักษ์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามและจังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะเดินทางไปติดตามความก้าวหน้าด้านการเรียนการสอนของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียนพร้อมกับเชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่นักเรียนด้วย โดยที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบเจ็ด อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียน เจ็ดสิบเอ็ด คน มีการจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับวัฒนธรรมของชุมชนอาทิ ทักษะด้านดนตรีพื้นบ้าน ด้านจินตคณิต ด้านวิชาชีพอาทิ การฝึกปักจักรคอมพิวเตอร์ การถักเชือกเทียน ช่วยสร้างรายได้ให้กับนักเรียน ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบแปด ตำบลโพชัย อำเภอวาปีปทุม เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียน เจ็ดสิบเก้า คน มีการพัฒนาทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ และทักษะทางวิชาการ ตลอดจนเชิญปราชญ์ชาวบ้าน ในการสอนการทอเสื่อกก และการทอผ้า มีการฝึกทักษะจินตคณิตในชั้นอนุบาล และเด็กที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ เพื่อให้มีสมาธิมากยิ่งขึ้นและสอนการถนอมอาหารและแปรรูปอาทิ หน่อไม้ดอง น้ำพริกปลาดุก น้ำสมุนไพร สำหรับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบหก ตำบลหัวเรือ อำเภอวาปีปทุม เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก แบบสหศึกษากินอยู่ประจำ มีนักเรียน สองร้อยเจ็ดสิบสี่ คน เน้นการส่งเสริมทักษะอาชีพอาทิ การทอผ้ามูลมังอีสาน การทำยาหม่องสมุนไพร การทำการเกษตรหลังหอพัก ด้านกีฬาคือกิจกรรมมวยสากลสมัครเล่น และกิจกรรมคีตะมวยไทย โดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลเหรียญทอง ในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ณ จังหวัดอุบลราชธานี และที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ หกสิบสาม อำเภอทวัดบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์แบบสหศึกษา เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คน มีการนำหลักสูตรจินตคณิตไปประยุกต์ใช้ในห้องเรียน จัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการด้วยวิชาชีพอาทิ การทำเค้กกล้วยหอม การทำโอ่งผ้าไหมสาเกต และการฝึกทักษะด้านดนตรีพื้นถิ่น
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณธนสรอมาตยกุล ดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ